นาย UNEED ภูมิใจเสนอ Spontaneous เมื่อนักเรียนมัธยมปลายแห่งหนึ่ง ต่างค่อยๆเริ่มทยอยระเบิดตัวเองอย่างไม่ทราบสาเหตุ จึงทำให้นักเรียนกลุ่มที่เหลือที่รอดชีวิต ต่างต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดในโลกที่สุดแสนอันตรายนี้ เรื่องราวนี้หนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามจากช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ที่จู่ๆมันก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น เมื่อร่างของเคทลิน เพื่อนนักเรียนร่วมห้องของมาล่า จู่ๆร่างของเธอมันก็เกิดระเบิดขึ้น และมันก็ดูเหมือนกับว่าการระเบิดในครั้งนี้มันก็จะไม่ใช่ระเบิดพลีชีพ แต่เป็นการระเบิดจากภายในร่างกายของสาวฮอตอย่างเคทลิน จึงทำให้พวกนักเรียนที่เป็นเพื่อนร่วมห้อง ต่างก็ถูกพามาสอบสวนที่สถานีตำรวจ ก่อนที่ทำการเก็บหลักฐาน โดยให้นักเรียนทุกคนที่เลอะคราบเลือดของเคทลินทำการถอดชุด พร้อมกับทำการอาบน้ำล้างตัว และสวมชุดวอร์มที่ทางด้านเจ้าหน้าที่มอบให้ ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการกักบริเวณพวกเขาทุกคน เพื่อดูให้แน่ใจว่าเด็กๆนักเรียนในห้องนี้ก็จะไม่ระเบิดตูมตามเหมือนกับเคทลินอีก และหลังที่ตำรวจปล่อยทุกคนกลับบ้าน ซึ่งหนึ่งในนั้นมันก็รวมถึงมาล่า ซึ่งเธอก็เป็นนางเอกของเรื่องนี้ และในคืนเดียวกันนี้เอง มันก็มีข้อความปริศนา ส่งข้อความมาที่มือถือของนางเอกว่าฉันก็ต้องการคุยกับเธอ และฉันก็แอบชอบเธอมาถึงสองปีแล้ว จึงทำให้นางเอกเธอก็เลยพิมพ์ตอบกลับไปว่าได้สิ แต่นายก็อย่าส่งรูปปิกาจูของนายมาให้ฉันดูก็พอ ก่อนที่เช้าวันต่อมา ซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าในขณะที่เพื่อนๆร่วมห้อง ต่างก็แต่งชุดดำเพื่อไว้ทุกข์ให้กับเคทลิน แต่ทางด้านนางเอก เธอกลับพูดบอกกับฝาแฝดดาวตัน เซลแมนขายยาตัวพ่อในโรงเรียน ว่าเธอนั้นก็ต้องการผี จึงทำให้ฝาแฝดนรกคู่นี้ก็เลยเสนอยาตัวใหม่แทนที่เป็นกัญชา แต่กลับเป็นเชื้อราจากเห็ด เสนอให้กับนางเอกลองใช้มันแทน ก่อนที่ค่ำคืนนี้ เธอก็จะใส่เชื้อราของเห็ดผสมลงในเครื่องดื่ม และในขณะที่เธอก็กำลังคุยกับเทส เพื่อนสนิทของเธอตั้งแต่วัยเด็ก ทันใดนั้นทางด้านดีแลนเขาก็เดินเข้ามาพร้อมกับพูดบอกกับนางเอก ว่าข้อความปริศนาที่เธอได้รับก่อนหน้านี้ ฉันก็เป็นคนส่งให้เธอเอง และหลังที่เชื้อราของเห็ดมันเริ่มออกฤทธิ์จึงทำให้นางเอกเธอก็เลยพาดีแลนออกมาพูดคุยกันต่อที่นอกร้าน ก่อนที่เช้าวันต่อมาดีแลนเขาก็ได้ยอมเปิดเผยความในใจ ว่าทำไมตัวของเขาถึงได้หลงเสน่ห์ของนางเอกซึ่งนั่นเหมือนก็เริ่มตั้งแต่วันแรกที่เขาย้ายมาที่โรงเรียนแห่งนี้ซึ่งตอนที่ครูประจำชั้นแนะนำตัวของดีแลนให้กับเพื่อนๆในห้องได้รู้จักเขาก็ได้เห็นหน้าของนางเอกและก็เกิดปิ๊งปังเธอตั้งแต่แรกเห็น จึงทำให้หลังจากนั้นดีแลนเขาก็คอยตามติดชีวิตของนางเอกมาโดยตลอดโดยเลือกที่จะทิ้งระยะห่างเพื่อไม่ให้นางเอกนั้นรู้ตัวไม่ว่าจะที่โรงอาหารหรือค่าวิชาพละและพอการตายของเพื่อนร่วมห้องอย่างเคทลินมันก็เลยทำให้ตัวของดีแลนเขาก็เลยตัดสินใจที่จะพูดบอกความในใจให้กับนางเอกรู้เพราะถ้าหากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกแล้วล่ะก็เขาก็อาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้เปิดเผยความรู้สึกแต่ในขณะที่พวกเขาพูดบอกความในใจของตัวเองให้แต่ละฝ่ายรู้ทันใดนั้นเหตุการณ์ร่างระเบิดมันก็เกิดขึ้นอีกจึงทำให้ร่างของเพื่อนนักกีฬาอเมริกันฟุตบอลที่ชื่อว่าเพอร์ลี่เลิฟที่ร่างของเขามันก็ระเบิดเละจนตายเป็นเหยื่อรายที่สองแล้วแถมตอนนี้พวกเขาต่างก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่พวกนักเรียนกำลังเผชิญนั้นมันคือเรื่องบ้าอะไรกันแน่และหลังที่พวกเขาทั้งคู่ต่างก็ยังคงพยายามที่สานสัมพันธ์ในความรักครั้งนี้ของพวกเขาต่อไป และหลังที่พวกเขาได้มีโอกาสจุ๊บแลกกันภายในงานเลี้ยงไว้อาลัยให้กับเพื่อนนักกีฬาของพวกเขา แต่ในระหว่างที่พวกเขากำลังมีความสุขอยู่นั้น ร่างกายของเพื่อนชาวเอเชียคนหนึ่งที่อยู่ในงานเลี้ยงอำลานี้มันก็เกิดระเบิดขึ้นจนธีมงานเลี้ยงนี้มันก็แดงกลายเป็นสีเลือดและหลังที่วันต่อมาในขณะที่นางเอกเธอก็กำลังออกมาหลอกเติมของกับฝาแฝดนรกตามคำขอร้องของเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ สาวแต่ทว่าทันใดนั้นฝาแฝดคนพี่กับร่างระเบิดเละคารถตอนที่เขาก็กำลังขับพานางเอกไปเอายาที่บ้านและเท่านี้ยังไม่พอร่างของแฝดผู้น้องเธอก็ระเบิดเละตามพี่ชายของเธอไปแบบติดๆจนทำให้รถที่นางเอกนั่งมันนั้นมันก็เลยเกิดพลิกคว่ำที่ข้างทางและทันทีที่ดีแลนเจอตัวของนางเอกที่กำลังยืนล้างคราบเลือดอยู่ที่ธารน้ำที่มันก็ไม่ห่างออกไปจากจุดที่รถพลิกคว่ำ แต่จู่ๆพวกเขาทั้งคู่กลับถูกพวกผู้ชายที่สวมใส่ชุดกลาวพร้อมกับจับตัวพวกเขาพามายังสถานที่แห่งหนึ่งและพอนางเอกฟื้นตื่นขึ้น เธอก็ได้เจอกับด็อกเตอร์โรแลนดาก่อนที่ด็อกเตอร์เธอจะพูดบอกกับนางเอกว่าพวกเราก็กำลังช่วยพวกเธออยู่นะ ซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่ามันก็ไม่ใช่แค่นางเอกกับดีแลนที่ถูกจับตัวมาที่นี่แต่มันก็เป็นนักเรียนทุกคนที่พวกเขาต่างก็เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ใกล้ชิดเพื่อนนักเรียนร่วมห้องทุกคนที่ตายจากไป ก่อนที่ทีมนักวิทยาศาสตร์ของรัฐบาลกลุ่มนี้ที่นำทีมโดยด็อกเตอร์โรแลนดาจะเรียกทุกคนมาให้มาทำการซักถามประวัติ เกี่ยวกับอาหารการกินของพวกเขาในตลอดช่วงสองเดือนที่ผ่านมาพร้อมกับทำสถานที่แห่งนี้ให้กลายเป็นเขตกักกันโรคประหลาดที่ทำให้ร่างกายของพวกนักเรียนมันก็ระเบิดเละพร้อมกับหาว่าใครจะเป็นเหยื่อที่ระเบิดรายต่อไป จึงทำให้ช่วงเวลานี้ตอนที่คู่คลั่งรักอย่างนางเอกกับดีแลนต่างก็ต้องมาติดแงกอยู่ที่ค่ายกักกัน พวกเขาก็เลยคิดหาอะไรทำกันสนุกสนุกให้มันกระชุ่มกระชวยหัวใจที่ด้านในห้องน้ำหญิง ก่อนที่เช้าวันต่อมาคนของรัฐบาลที่เดินทางมาจากวอชิงตันเขาก็จะพูดบอกนักเรียนทุกคนไปว่าตอนนี้รัฐบาลก็กำลังรีบผลิตยารักษาเกี่ยวกับเหตุการณ์ประหลาดนี้เพื่อช่วยพวกเธอทุกคนอยู่ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นจึงทำให้นางเอกก็เลยพูดตอบกลับลุงคนนี้ไปว่าทำไมพวกใหญ่ถึงมัวแต่ปิดบังและโกหกเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นล่ะทำไมไม่พูดหรือบอกกับพวกเราตรงๆถ้าหากพวกคุณนั้นเป็นห่วงพวกเราจริงซึ่งในขณะที่ทุกคนกำลังโห่ร้องชอบใจในสิ่งที่นางเอกพูดแต่จู่ๆเพื่อนของพวกเขาคนหนึ่งก็ร่างระเบิดตูมตามตายไปต่อหน้าต่อตาของพวกเขาโดยผู้ที่เป็นพ่อหรือแม่ที่รอลูกๆอยู่ที่ด้านนอกค่ายกักกันแห่งนี้พวกเขาก็ไม่สามารถช่วยอะไรลูกๆของพวกเขาได้เลย และมันก็ดูเหมือนกับว่าเหตุการณ์ระเบิดนี้มันก็จะเริ่มเกิดขึ้นถี่มากขึ้นเรื่อยๆแม้แต่กระทั่งตอนที่พวกเขากำลังนอนหลับหรือแม้แต่กระทั่งกำลังอาบน้ำอยู่และมันก็ดูเหมือนกับว่ายารักษาที่รัฐบาลผลิตให้กับพวกเด็กๆกินในตอนนี้นั้นมันก็ยังไม่ได้ผล และก็ยังคงมีคนตายเพิ่มขึ้นในแต่ละวัน และพอพวกเขาเปลี่ยนตัวยาเป็นเวอร์ชันสองเป็นเม็ดแคปซูลสีฟ้ามันก็ดูเหมือนกับว่าหลังที่พวกเขากินยาตัวใหม่นี้เข้าไป มันก็ไม่มีนักเรียนคนไหนที่ร่างระเบิดเพิ่มเติมจากเมื่อสัปดาห์ก่อนก่อนที่หัวหน้าค่ายกักกันแห่งนี้จะทำการอนุญาตให้พวกเด็กๆที่รอดชีวิต ให้พวกเขากลับบ้านกลับไปอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง และพอนางเอกกลับเข้ามาที่ด้านในบ้าน มันก็ทำให้ตัวของเธอนั้นก็เลยรู้สึกมีความสุข ก่อนที่เช้าวันต่อมาเธอก็จะชวนดีแลนให้เข้าไปที่ด้านในห้องนอนของเธอก่อนที่เธอนั้นจะทำการมอบร่างกายของเธอให้กับดีแลนเป็นของขวัญและหลังที่พวกเขาตัดสินใจที่ทำการเปิดศึกจุกดุยกันบนเตียงนอนของนางเอก เพราะตอนนี้พวกเขาต่างก็คิดว่าไม่รู้ว่าร่างของพวกเขาแต่ละคนนั้นมันจะเกิดระเบิดขึ้นอีกตอนไหน จึงทำให้พวกเขาก็เลยตัดสินใจที่คิดจะทำเรื่องแบบว่านี้ เพราะถ้าหากไม่ทำวันนี้และร่างของพวกเขาคนใดคนหนึ่งระเบิดเละก่อนแล้วล่ะก็พวกเขาก็อาจจะอดขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดมันก็เป็นได้และหลังที่พวกนักเรียนกลุ่มเสี่ยงทุกคนได้กลับเข้ามาเรียนที่โรงเรียนตามปกติแต่ตอนนี้พวกเขาก็ยังถูกแยกให้แยกอาคารเรียนเพราะกลัวว่านักเรียนกลุ่มเสี่ยงพวกนี้อาจจะแพร่เชื้อและหลังเลิกเรียนวันนี้ตอนที่นางเอกกับเทสก็อยากจะมานั่งหาอะไรกินกันที่ด้านในร้านอาหาร แต่ทว่าพวกพนักงานก็กลับกลัวที่ติดเชื้อประหลาดจากพวกเธอจนไม่มีใครหน้าไหนกล้าเดินมารับออเดอร์ที่โต๊ะที่พวกเธอนั่งอยู่ก่อนที่ภาพจะตัดมาที่เช้าวันต่อมาหลังจากที่ด็อกเตอร์โรแลนดาเข้ามาเยี่ยมนักเรียนกลุ่มเสี่ยงทุกคน แต่ในระหว่างที่เธอกำลังพูดคุยกับพวกเด็กๆอยู่นั้น จู่ๆร่างนักเรียนที่อยู่ภายในห้องนี้มันก็ระเบิดเละติดติดกันจนตายไปถึงสามรายและเท่านั้นยังไม่พอ ระหว่างที่ทุกคนพยายามวิ่งหนีออกจากห้องร่างของพวกนักเรียนพวกนี้ก็ยังคงทยอยระเบิดตามกันมาเรื่อยๆและในขณะที่พวกเขากำลังโอบกอดกันด้วยความหวาดกลัว จู่ๆร่างกายของชายที่เธอรักมันก็ระเบิดขึ้นจนตายไปต่อหน้าต่อตาของนางเอกก่อนที่ตัวของเธอจะได้รับการช่วยเหลือจากทางด้าน เอฟ บี ไอ สาวและพอนางเอกเธอตั้งสติได้ เธอก็เลือกที่ไม่กินยาเม็ดสีฟ้าอีกต่อไป และมันก็ดูเหมือนกับว่าการตายของดีแลนมันก็ได้ทำให้นางเอกนั้นเสียศูนย์ก่อนที่เดินเมาเละเดินมาหาเทสถึงที่หน้าบ้านของเธอเพื่อจะชวนเพื่อนสนิทของเธอนั้นไปเมาหัวลานน้ำกันต่อแต่เทสเธอก็ไม่เอาด้วยและเลือกที่กลับไปเรียนเพราะเธอก็ไม่อยากจมอยู่กับความเศร้า แต่กลับกันตอนนี้นางเอกเธอก็เลือกที่จมดิ่ง และเลือกที่เมาต่อไป และเธอก็ยังพูดแดกดันกับครอบครัวของเธอต่ออีกว่าอีกไม่นานตัวของหนูมันก็จะระเบิดเละ ฉะนั้นหนูก็จะเลือกทำเฉพาะสิ่งที่หนูอยากจะทำก่อนที่หนูจะตายและเท่านั้นยังไม่พอหอนางเอกไล่นั่งอ่านคอมเมนต์ในกระทู้เกี่ยวกับคำสาปโควินตันที่แต่ละคนนั้นต่างก็คาดเดากันไปต่างๆนานาว่าใครจะตายเป็นเหยื่อรายต่อไปแถมมันก็ยังมีบางคนที่พิมพ์เขียนเอาไว้อีกว่าตัวของนางเอกนั่นแหละคือคำสาปและเป็นต้นเหตุให้เพื่อนๆทุกคนนั้นต้องมาตาย และพอถึงงานพรอมของโรงเรียน นางเอกเธอก็ตัดสินใจที่ใส่ชุดลาตรีเพื่อมาหาเทสเพื่อนสนิทที่เหลือเพียงคนเดียวของเธอและมันก็ดูเหมือนกับว่าเหตุการณ์ร่างระเบิดปริศนาที่ทุกคนในเมืองต่างคิดว่ามันก็อาจจะเป็นคำต้องสาปซึ่งตอนนี้มันก็กินเวลายาวนานมานานถึงเจ็ดเดือนแล้วและพอนางเอกตัดสินใจ ที่เดินเข้ามาที่ด้านในงานและหลังที่เธอเทตากิล่าใส่มาลงไปในเครื่องดื่มในงานเลี้ยง และพอเธอเริ่มเมาได้ที่เธอก็ตัดสินใจที่จะเดินขึ้นไปที่ด้านบนเวที ก่อนที่พูดบอกกับเพื่อนๆทุกคนว่าฉันนี่แหละที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้พวกเธอนั้นต้องตาย และหลังที่เธอเดินออกมาจากงานพรอมแล้วเธอก็เลือกที่เดินไปที่หลุมฝังศพของดีแลนก่อนที่เธอจะได้เจอกับแม่ของดีแลนก็เลยพูดบอกกับนางเอกไปว่าฉันก็รับรู้ถึงความรู้สึกสูญเสียและก็ความหวาดกลัวของเธอได้เพราะบางครั้งชีวิตของคนเรามันก็ต้องรู้สึกแบบนั้น แต่ทว่าไอ้เรื่องบ้าๆที่เกิดขึ้นนี้มันก็เกิดขึ้นกับชีวิตของหนูรวดเร็วเกินไปจนทำให้ตัวของหนูนั้นก็รับมือความรู้สึกพวกนี้ไม่ทันแต่เชื่อฉันสิว่าจริงๆแล้วหนูก็แข็งแกร่งกว่าที่ทุกคนคิดแต่หนูก็ต้องทำมาให้ทุกคนเห็น และพอนางเอกเธอได้สติ เธอก็เลยรีบกลับมาหาพ่อและก็แม่ที่บ้านของเธอ ก่อนที่พูดขอโทษสำหรับเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้น และหลังที่นักเรียนทุกคนเรียนจบชั้นมัธยมปลายแล้ว คนที่รอดชีวิตที่เหลือจากเหตุการณ์ร่างระเบิดในครั้งนี้ พวกเขาต่างก็เติบโต และมีชีวิตเป็นของตัวเอง ซึ่งนั่นมันก็รวมถึงนางเอกด้วยเช่นกัน และหลังจากที่โรงเรียนต้องสาปแห่งนี้ มันก็กำลังจะถูกรื้อถอนและทำลายทิ้ง เพราะช่วงท้ายการศึกษา นักเรียนชั้นปีสุดท้ายก็ต้องมาร่างระเบิด และตายจากไปมากถึง สามสิบเอ็ด คน โดยที่พวกเขาก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น กับช่วงชีวิตวัยว้าวุ่นของพวกเขากันแน่ จึงทำให้ตอนนี้ทางด้านนางเอก เธอก็เลยคิดออกอยู่อย่างเดียว ว่าสิ่งที่เธอกำลังทำต่อจากนี้ไปกับชีวิตของเธอนั้น นั่นก็คือการยกนิ้วกลางขึ้นมา และพูดคำว่าช่างแม่งกับทุกสิ่งอย่างบนโลกเฮงซวยใบนี้ และก็เลือกใช้ชีวิตตามรูปแบบที่ตัวของเธอนั้นต้องการต่อไป และเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังแนวนี้ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ